สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Rattanink พาไปกิน WAY coffee นครปฐมครับ WAY coffee ร้านกาแฟสไตล์ลอฟสวยๆ เหมาะสำหรับมานั่งชิลๆ ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐม อยู่ไม่ไกลจากพระราชวังสนามจันทร์ครับ จากที่จอดรถหากเข้าทางประตูหลังก็ถึงเคาน์เตอร์สั่งกาแฟเลยครับ เมนูกาแฟและเครื่องดื่ม รวมถึงขนมต่างๆ มีให้เลือกมากมายเลยครับ ทางร้านมีที่นั่งให้เลือกมากมายครับ มีทั้งโซนห้องแอร์และ open air บรรยากาศดีเพดานสูงโปร่ง เหมาะกับการมารวมกลุ่มและพบปะสังสรรค์มากเลยครับ เริ่มกันที่เค้กแครอทเนื้อเค้กนุ่มลงตัวกับผลไม้อบแห้งครับ ต่อด้วยบลูเบอรี่ชีสพายครีมชีสอร่อยเข้ากับบลูเบอรี่มากครับ มาที่เครื่องดื่มชาพีช หอม หวานอ่อนๆ เย็นชื่นใจครับ ต่อที่ Orange Espresso กาแฟช็อตเข้มๆ top บนน้ำส้ม เข้มหวานชื่นใจครับ Two Way Coffee และ chocky brownie milk ไม่หวานมาก อร่อยลงตัวครับ ขวัญใจเด็กอ้วนมาแล้วครับ ไมโลเถื่อน ไมโลปั่น top ด้วยผงไมโล คอนเฟลกโอริโอ เยลลี่ และบิสกิต สลับกับนมข้นเป็น layer ปริมาณให้เยอะ แบ่งกับคนข้างๆ สบายเลยครับ ต่อที่ honey toast ตัวขนมปังหอมชุ่มเนย top ด้วยไอศครีมวานิลา โรยด้วย crumble เผลอแป๊บเดียวเหลือแต่จานเปล่าครับ เมนูสุดท้าย บิงซูชาไทย พอดีว่าไข่มุกหมด ทางร้านก็เลยใส่เยลลี่มาแทน กลับกลายเป็นว่าอร่อยลงตัวไปอีกแบบครับ กลายเป็น combination ที่ลงตัวระหว่างไอศครีมชาไทยบิงซูและเยลลี่ครับ เมนูนี้ถ้ามากันหลายคนกินกันเพลินมากครับ สรุปถ้าใครผ่านมาที่นครปฐมก็แวะมานั่งชิลที่ WAY coffee ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามช่อง Rattanink พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ